เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Ringingz นะฮะ แล้วก็วันนี้ผมจะมา cast เกม Ultimate Epic Battle Simulator กันนะครับ ก็เป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์การรบนะครับผมอ๋อในวันนี้เนี่ยผมก็จะหยิบยกครับผมสถานการณ์การรบที่คุณผู้ชมที่คอมเมนต์มาเนี่ยครับ อยากดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ผมก็จะเอาในสถานการณ์ที่คุณผู้ชมต้องการเนี่ยมาทำให้คุณผู้ชมท่านอื่นได้ดูด้วย โอเค ในวันนี้เนี่ยครับ สถานการณ์แรกที่เราจะจำลองก็คือ ของคุณณัฐนันท์ศรีบุญเรืองนะครับ เขาบอกว่าเขาอยากเห็นสปาร์ต้า versus ซอมบี้นะฮะ โอเค เราจะจัดให้เขาตามคำขอหน่อยนะฮะ ส่วนคอมเมนต์อื่นที่ผมไม่ได้หยิบยกมาผมก็ ต้องขอโทษก่อนนะฮะ จริงๆใจผมเนี่ยอยากเอาออกมาให้หมดแหละ แต่ผมไม่ได้ <laughs> ยังคิดสถานการณ์แล้วก็แบบยังไงอะยังวางตำแหน่งไม่ถูกนะแล้วแล้วก็ต้องคิดอยู่ด้วยว่าเราจะให้แผนที่ไหนมัน match กับเออแบบว่าสงครามในในช็อตช็อตนั้นนะครับผมนะโอเคก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่เนี่ยเขาบอกว่าอยากเห็นสปาร์ต้ากับซอมบี้นะโอเคเราจะจัดให้เขาก่อนเขาไม่ได้ระบุมาว่าอยากเห็นเท่าไหร่ผมก็จะจะเอาตามความคิดผมแล้วกันผมจะเอาซัก เอ่อกรีกอ่ะสามร้อยแล้วกันครับสปาร์ต้า versus ซอมบี้อ่ะสามร้อยคนนะฮะแล้วก็ versus ซอมบี้นะครับ Evil อ่าซอมบี้จัดไปเลยครับสปาร์ต้าสามร้อยซอมบี้ครับสองพันไปเลยเป็นไงล่ะโอเคก็สถานการณ์ครับเราเอาพื้นที่เปิดโล่งแล้วกันนะ อืมสามร้อยครับแล้วก็สถานะก็ attack ทั้งคู่ โอเคลุยสถานการณ์แรกครับผมจากคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะอืมก็คอมเมนต์เนี่ยผมพยายามไล่ตอบไปเรื่อยๆนะฮะถ้าอันไหนที่ผมพลาดพลาดไปผมก็ต้องขอโทษนะว่าผมแบบคือบางครั้งมันแบบว่าขึ้นมาแบบไม่ตรงกับจังหวะที่ผมเห็นนะนะโอเคต้องขอโทษจริงๆนะผมพยายามไล่ตอบทุกคอมเมนต์อยู่ผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนหยิ่งนะ จริงๆช่วงนี้ก็เอ่อมหาลัยผมมันทำโปรเจกต์อยู่นะฮะแล้ว ตอนนี้ก็ก็ใกล้เรียนจบปริญญาตรีแล้วนะครับผม <laughs> โอเคก็อาจจะมีเวลาเล่นน้อยลงนะฮะแต่ก็ จะพยายามหาเวลามาอ่าอัดคลิปแล้วก็เอาคอมเมนต์ของคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยมาให้ดูกันเรื่อยนะครับโอเคมากดนั้นกดเคลุยอ่า เอ่อสถานการณ์รบครั้งนี้ครับระหว่างซอมบี้กับสปาร์ต้านะฮะ อืมมาดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้ซอมบี้สองพันครับสปาร์ต้าสามร้อยครับรู้สึกว่าสปาร์ต้านี่ kill ซอมบี้แบบเพลินเลยนะครับผม จะเลยเฉยโอเค ตอนนี้ซอมบี้บอกว่า โอ้โห kill สปาร์ต้าไปหนึ่งนะฮะซอมบี้ตบสปาร์ต้าไปสองครับสามสี่นะฮะตอนนี้ซอมบี้แบบอื้อหือตอนนี้โดนแทงเลือดสาดเลยนะฮะบอกว่าทุบกันไปทุบกันมาเดี๋ยวผมไปอู้สปาร์ต้าจบไปครับหนึ่งคนดูดีๆครับถ้าสปาร์ต้าตายเนี่ยจะเกิดเป็นซอมบี้ใหม่ขึ้นมานะฮะเออผมคิดแบบนั้นนะฮะใครคิดเหมือนผมบ้างนะฮะผมเห็นแบบนั้นผมก็เลยพูดไปนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะไปเล่นเป็นคนนี้บ้างนะผมจะเอาตัวเขาไปตายนะฮะผมอยากรู้ว่าเขาเป็นซอมบี้จริงหรือเปล่านะฮะโอเคเออโอ้โหเขาตบเร็วมากครับผมแต่อู้เอานี่ไงจริงๆด้วยครับเป็นซอมบี้ออกมานะฮะโอเคเดี๋ยวผมไปเล่นเป็นซอมบี้บ้างครับแล้วไปเอาให้สปาร์ต้าตบไปนะครับผมมาทุบหน่อยทุบหน่อยอู้โดนไทยสองทีท้ายนะฮะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวขอไปจิ้มบ้างขอไปจิ้มบ้างขอจิ้มหน่อยนะฮะ โอเคโอเคแต่ดูท่าทางสปาร์ต้าเนี่ยเอ่อเนื่องจากว่า damage เขามี damage ที่แรงแล้วก็มีความพร้อมเพรียงเขาน่าจะสู้ได้นะครับผมอืมส่วนพวกคอมเมนต์เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าคำไหนที่ผมพูดผิดไปผมต้องขอโทษจริงๆนะฮะนะแล้วก็จะมีแบบว่าพวก นักเลงคีย์บอร์ดมาผมโดนด่าไปแล้วช็อตหนึ่งนะผมนี่งงมากเลยแค่พูดพูดผิดคำนี้คำเดียวด่าผมเฉยผมนี่เหวอเลยนะฮะโอเคไม่เอาแบบนั้นนะครับผม <laughs> ผมกลัว <laughs> โอเคอ่ะอ่ะตอนนี้ก็โอ้โหซอมบี้เหลือร้อยกว่าตัวแล้วนะฮะเหลือร้อยห้าสิบโอเคสปาร์ต้าชนะแล้วครับผม อ่าเพราะว่าเนื่องด้วยสปาร์ต้าตอนนี้สปาร์ต้าเหลือจากสามร้อยคนนะฮะเหลือสองร้อยสองคนซอมบี้ตอนนี้เหลือห้าสิบตัวกว่าๆเนี่ยสปาร์ต้าเหลือสองร้อยหนึ่งคนนะฮะโอ้โห kill ไปแบบว่าเยอะแยะมากครับผมนะ เรียกได้ว่าซอมบี้ตอนนี้ kill สปาร์ต้าไปหนึ่งร้อยตัวแล้วนะครับโอเคสกอร์ทั้งหมดครับผม เอ่อสปาร์ต้าสามารถ kill ซอมบี้ได้ สองพันหนึ่งร้อย ตัวครับผมหนึ่งร้อยตัวนี้มาจากสปาร์ต้าด้วยกันที่ตายเป็นซอมบี้ครับผมซอมบี้ kill สปาร์ต้าไปหนึ่งร้อยตัวโอเคสถานการณ์แรกจบไปแล้วนะครับผมของคุณณัฐนันท์ศรีบุญเรืองนะครับผมอ่าขอบคุณมากที่ส่งมานะครับแล้วก็สถานการณ์ต่อไปครับผมผมจัดให้เขาเลยนะฮะอืมคนนี้เลยเขาบอกว่า เอ่อเอาทุกทีมอย่างละร้อยที่แรกเขาบอกว่าให้เอาไปอยู่ตามมุมแบบผมก็ช็อกเลยเฮ้ย <laughs> เอาไปอยู่ทำไมตามมุมแบบนะฮะเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆของคุณธนาทิพย์ ที เอ็ม อาร์ ซี นะฮะโอเคทีนี้เขาก็มาบอกว่าเอาทุกทีมอย่างละร้อยอย่างละร้อยนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเอามาแต่ยุคมันน่ามันไม่น่าจะพอเพราะว่าเอ้ยมันน่าจะเหลือนะเออพูดผิดไปเพราะว่ามี Medium War ยุคกลางฮีโร่ แล้วก็ สงครามโลกครั้งที่สอง Evil แล้วก็ยุคกรีกยุคแฟนตาซี อ่าแล้วก็ Animal เฮ้ยมันพอว่ะ เฮ้ยเฮ้ยวิวนี่ไม่ใช่นี่ว่ะ โอเคมันไม่พอเว้ย อืมมันมันขาดไปทีมเดียวนะ แต่ถ้าเอาแบบแต่ละยุคแต่ละทหารยุคนึงเอาทหารมาทุกทุกชุดเนี่ยน่าจะไหวอยู่งั้นเอาเป็น ยุคกรีกก่อนละกันยุคกรีกผมให้เป็นโรมดีไหมเอ้ยสปาร์ตาดีกว่าน่าจะเป็นยุคที่เก่งที่สุดแต่ผมจะเอาทหารที่เขาคิดว่าน่าจะมีฝีมือสุดมาสู้แล้วกันครับอ่าสปาร์ตาหนึ่งร้อยครับผมแล้วก็อ่ายุคกลางเป็น Heavy Knight แน่นอน Heavy Knight หนึ่งร้อย ตอนนี้กระรอกผมนี่โคตรสนนะครับ <laughs> ทั้งปีนอะไร <laughs> ไม่รู้มันโอเคแล้วก็ทีมสามเป็น ยู เอส Soldier นะครับอืมแล้วก็ Evil หนึ่งร้อยตัวเหมือนกันโอเค แล้วก็เป็นแฟนตาซีใช่ไหมเป็น Giant Orc ดีกว่าครับน่าจะโหดกว่า Orc ธรรมดาอ่าแล้วก็ เอ่อมาเอ่อหมดแล้วเหรอเนี่ย แฟนตาซีไปแล้ว Animal อ่ะ Animal เป็น Chicken เอาไก่ดีกว่าเอาไก่ไก่หนึ่งร้อยครับ อ่า นี่แหละมันมันเหลืออะไรอีกครับ มีเอนไซ Ancient Ancient Greek นะครับ ยุคกลางฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่คงไม่ต้องแล้วกัน เพราะว่าฮีโร่ฮีโร่มันก็ Golden Knight หนึ่งร้อยเอาลอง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 ดูที่เหลือครับ มันจะเหลืออยู่หนึ่งทีมอ่ะ ผมไม่รู้จะเอาอะไรใส่ไปนะฮะ อันนี้คือคัดทหารที่โหดๆมาแล้วนะ ถ้าฮีโร่นี่ผมเอามาไม่ไม่เอาชาร์กนอริสนะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันโกงเกิน โอเค งั้นเอาเป็นอืมอืมอืมอย่างละร้อยเหรอ มันมันมันไม่น่าจะได้ครับ โอเค งั้นต้องขอโทษด้วยละกันนะฮะ อาจจะขาดไป ไม่เป็นไรครับ แต่ผมเอามาอย่างละยุคละกันนะฮะ ก็ครบแล้วครับ ก็มียุคกลาง แล้วก็ฮีโร่ แล้วก็สงครามโลก แล้วก็ Evil เป็นซอมบี้ ยุค Ancient Greek นะครับ แล้วก็แฟนตาซีเป็น Giant Orc นะฮะ แล้วก็ Animal เป็นสัตว์นะครับ ผมเอา Chicken มาแล้วกัน โอเค ครบแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเค ครบครับ อืม ถ้ามันเอาออกมาไม่หมด ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะ บอกก่อนว่าก็ต้องขอโทษนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะเอาอะไรใส่แล้วจริงๆนะฮะ ถ้าอยาก ถ้า ถ้าผมทำไม่ตรงอีเวนต์ของท่านผู้ชมทางบ้านก็ต้องขอโทษด้วยนะ ต้องระบุให้ละเอียดกว่านี้นิดนึงนะครับผม โอเค มา นี่ผมจัดตัวเทพที่สุดมาเลยแล้วกัน ลุย เฮ้ยเฮ้ยมันจะมีอย่างนี้ดีกว่าแหมอย่างนี้ไปเลย ลบมันกลางน้ำไปเลยครับแหมเราจะได้รู้ว่าใครนัวสุดนะครับ ลุย อยากรู้เหมือนกันนะครับ ไก่ ไก่ อยากเห็นเหมือนกันว่าไก่เป็นไง เออ แล้วมีคอมเมนต์หนึ่งครับ บอกว่า <laughs> อยากเห็นผมออกเสียงแบบดุดัน โอเค เดี๋ยวผมหาสถานการณ์เจ๋งๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะดุดันมากเลยคอยดูโอเค แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งครับ บอกว่าอยากเห็นเล่นแบบฮาๆขำๆหน่อยใช่ไหม เดี๋ยวผมลองคิดดูก่อนว่าจะเอาอะไรมาเจอกับอะไรไง โอเค ผมจัดให้แน่นอนครับผม อืม โอเค ตอนนี้ผมจัดมาอย่างละพันนะครับ โอเค ตอนนี้มันกำลัง spawn unit อยู่นะครับผม นะมาดูกันว่าใครจะ เอช พี จะหมดก่อน นี่ไก่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ไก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 ่เดี๋ยว โห มีไก่ด้วยว่ะ โอ้โห อันนี้ เอ้ย มาครบแล้วครับ โอเค อืม เจ็ดทีม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค แต่รู้สึกว่า เอ่อ Giant Orc มันตัวใหญ่นะฮะ เราจะดูจากมุมด้วยกัน ไปลุย อืม ตอนนี้ ยู เอส Soldier ยิงก่อนเลยครับ ไก่ ไก่ ไก่วิ่งสา วิ่ง เอ้ย ไม่ใช่ วิ่งหา Golden Knight Golden เอ้ย Heavy Knight Heavy Knight โดน โอ้ Heavy Knight โอ้ ตบไก่ ตบไก่คนรุด ตบไก่คนรุด ไก่ตนตบคนรุดตายหมดเลยว่ะ ไม่ไก่มัน easy งี้ <laughs> แล้วก็มีเอ่อ Heavy Knight ครับวิ่งหาสปาร์ต้าเป็นบางส่วนนะฮะ ส่วนเอ่อ the พวก Giant Orc นี่วิ่งอะไรเนี่ยซอมบี้โอ้โหโดนซอมบี้มันตบซอมบี้หมดแล้วนะครับผม ตอนนี้ ยู เอส Soldier โดน Golden Knight ครับตบนะฮะโอ้พระเจ้าช่วยนะครับ ไก่นี่หมดก่อนเพื่อนเลยนะครับลองมาก็ซอมบี้นะครับผมโอเคตอนนี้เหลือแค่สปาร์ต้าฮะแล้วก็ the ไอพวก Giant Orc ครับผมแล้วก็ Golden Knight เอ้ยเฮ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 ้ยเอาเวแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ Golden Knight มันเป็นพวกกับ Giant Orc เฉยเลยว่ะคุณผู้ชม เออ เราพลาดเดี๋ยวงั้นเราเห็นแล้วนะครับว่าไก่มันไม่ค่อยเท่าไหร่เลย จริงๆนี่ผมก็ไม่อ๋อนี่ไงผมปรับค้างไว้นี่ว่าโอ้ขอโทษ ขอโทษจริงๆไม่ได้ดูเลยผมไม่ได้สังเกตเลยงั้นเอาไก่ออก <laughs> เอาซอมบี้ออกซอมบี้มันไม่เก่งเลย ในนี้ งั้นเอาเป็นเต่าเต่า เต่าเลยครับเต่าแล้วก็ เออเป็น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  เป็นแฟนตาซีเป็น กรีกดีกว่านะแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนเถื่อนคนเถื่อนน่าจะโหดอยู่หนึ่งร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคเจ็ดทีม ไปงั้นอ่ะงั้นใส่ซอมบี้มาครับ ขำๆไป อ่าตรงนี้ไปเลยครับ แต่ซอมบี้มันมันโดน Giant Orc ฆ่าเร็วมากเลยนะ <laughs> จริงๆเมื่อกี้ผมยังช็อกเลยเฮ้ยทำไมมัน เป็นพวกกันวะ โอเค มารอบนี้ ทีนี้ต่อไปครับ ก็เราจะไปสิงสู่สักกองทัพหนึ่งแต่ผมจะลองสิงสู่เต่าดูก่อนนะฮะอยากรู้ว่าเต่าเนี่ยมันมีความสามารถเจ๋งๆอะไรบ้างนะหรือว่าแค่เดินเดินไปแล้วก็ขวิดขวิดขวิดกัดกัดกัดนะฮะฟ้าผ่าถึงจะปล่อยอย่างนี้ <laughs> ใช่เปล่าวะ โอเคมีเจ็ดทีมแปดทีมครับผมอืมในตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวรอมันสปอร์ออกมาก่อนนะครับ โอเคมาแล้วครับหนึ่งทีมเป็นเต่าเต่ามาก่อนเพื่อนเลยนะฮะโอ้โหรู้สึกว่าเต่าจะออกมาแล้วนะครับนี่คือกระฝูงเต่านะครับ อืมอยู่ในน้ำด้วยได้ได้เปรียบนะเนี่ยกด เค เพื่อลุยเต่ามาก่อนเลยครับเต่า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  โอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งหาพวก Heavy Knight ก่อนเพื่อนเลยนะฮะในตอนนี้นะครับผมโอเค Heavy Knight นี่สู้เต่าได้ป่าวะ อืมเอ้ยแต่มันก็สู้ได้นี่ว่า เออมันตบเต่าตายหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นสงครามที่หน่อมแนมมากเฮ้ยเฮ้ยแต่เต่าอึดเนี่ยเต่าอึดโอ้โหโอ้โหโอเคเทที่ออกมาดูมุมนี้ดีกว่าฮะ เต่าอึดอยู่นะแต่ Heavy Knight ก็ไม่ตายนะครับอย่าบอกว่าเต่าเลือดมันเด้งได้หรือยังไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาออกมาแล้วโอเคตอนนี้ซอมบี้ก็หมดก่อนเพื่อนอีกแล้วครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นอะไรวะ อ๋อเป็น Orc ครับผม Orc สู้กับ Giant Orc ครับ Orc หมดก่อนเลยนะฮะแล้วก็ Golden Knight สู้กับ ยู เอส Soldier แล้วก็ Orc อยู่นี้นะฮะ Golden Knight ก็มีตายอยู่นะ อ่าต่อมา Golden Knight สู้กับ Giant Orc นะครับผมแล้วดูอีกฝั่งนึงครับมี Giant Orc สู้กับ Sparta Sparta สู้กับพวกเอ่อ Heavy Knight ก็ถือว่าชนะไปในส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็มา Giant Orc ครับผมสู้กับสปาร์ตาตอนนี้สปาร์ตาก็ถือว่าเป็นนักรบที่มีฝีมือพอสมควรนะฮะแต่เต่านี่ผมรู้สึกว่ามันยังไงเนี่ย โอเคแต่ผมรู้สึกว่าในรอบนี้นะฮะเอ่อ Giant Orc จะชนะนะเนี่ยดูตักทรงแล้วนะ นี่ขนาดแค่บางส่วนที่ออกมานะเนี่ย โอเคดูทรงแล้วนะ Giant Orc น่าจะชนะนะครับผม อือหือแล้วเนี่ยตรงนี้ Golden Knight ก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะ อาจจะชนะได้หรือเปล่าครับผม ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมว่าน่าจะชนะมั้ง แต่ไม่ไม่ชนะแล้วนะครับเพราะว่าถ้าชนะจริงเนี่ยไอกองเนี้ยมันต้องเสียไปแบบง่ายๆนะฮะพวก Giant Orc เนี่ยตอนนี้เพื่อนผมนี่ทัก stream มาลั่นเลยนะครับ <laughs> ผมไม่อยากพับจอออกไป <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเค รอดูครับรอดูครับว่ามันจะชนะหรือเปล่าแต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะชนะนะ เออสปาร์ต้ายังโดน Giant Orc ทุบแบบเป็นของเล่นเลยครับ อือหือ ดูดิดูดิโอเคแต่มันเหมือนจะชนะแต่มันก็ไม่ชนะนะ จริงๆผมเชียร์อัศวินอยู่แล้วครับผมผมไม่เชียร์ปีศาจ <laughs> อืมตอนนี้แหลกเลยครับ เพราะว่าผมเปิดเอใช้โปรแกรมอันนี้อยู่นะ <laughs> โอเค อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ นิดๆหน่อยๆอ่ารู้สึกว่าอ่าโอเค Giant Orc เป็นฝ่าย win ครับผมจบไปแล้วครับผมของอีเวนต์ของคุณธนาทิพย์ ที เอ็ม อาร์ ซี นะฮะถ้าไม่ตรงตามประสงค์ของผมก็ต้องขอโทษด้วยนะ โอเคครับต่อมาของคุณ เอ่อ เอ็ม ไอ โอ นะครับ ที วี เขาบอกว่าอยากเห็นเอ่อสปาร์ตาสปาร์ตานะฮะ แล้วก็พลธนูสปาร์ต้าหนึ่งร้อยและพลธนูหนึ่งร้อยก็คืออย่างละร้อยสู้กับซอมบี้ สองพัน อ่ะจัดไปครับสถานที่ผมจัดให้เป็นครูเสดเลยแล้วกันฮะเอาเป็นพื้นที่โล่งตรงนี้ดีกว่านะฮะน่าจะโอเคสปาร์ต้าหนึ่งร้อยพลธนูเป็น archer หนึ่งร้อยที่เป็นทีมหนึ่งเท่ากันแล้วก็เอ่อเป็นอีวิลนี่ผมแบบนอนก่อนแล้วกันนะ จึ๊บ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  ฟุบโอเคซอมบี้ สองพัน โอเคแล้วก็เอาซอมบี้ไว้ตรงนี้สปาร์ต้าอยู่นี้ครับให้มีระยะหน่อยนะครับเอ่อจะเอาวิ่งแบบวิ่งใส่กันไหม อ่าหรือจะเอาแบบว่าประจำตำแหน่งนะครับผมแต่เพราะว่าถ้าวิ่งใส่กันผมน่าจะน่าจะมันกว่านะ โอเคเราจะวิ่งเอาเป็นฉากวิ่งใส่กันแล้วกัน โอเคลุยสปาร์ต้าหนึ่งร้อย archer หนึ่งร้อยแล้วก็เป็นซอมบี้ สองพันตัว โอเค อืม เดี๋ยวเราจะ ดูครับว่าเอ่อสปาร์ต้าเนี่ยจะชนะซอมบี้ถึง สองพัน ตัวได้หรือเปล่านะฮะแต่เนื่องจากมีพลธนูแบบยิงคอยสนับสนุนข้างหลังเนี่ยสปาร์ต้าก็อาจจะมีแววชนะนะแต่ซอมบี้นี่นำทัพมาถึง สองพัน เลยนะ มันจะชนะได้หรือเปล่าวะนั่นแหละผมคิดอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็รอโหลดเข้านิดนึงนะฮะ อาจจะช้าหน่อยจริงๆมันจะเร็วกว่านี้ เพราะว่าผมเปิดโปรแกรมที่มันกิน ซี พี ยู นิดหน่อย <laughs> ต้องขอโทษจริงๆเนี่ย โอเค โอเค ตอนนี้มาแล้วครับผม ก็มารอให้ unit มัน spawn ก่อนนะฮะ โอเค เกิดเลยครับผม ซอมบี้ สองพัน แล้วก็สปาร์ต้า สองร้อย ใช่ไหม สปาร์ต้า หนึ่งร้อย แล้วก็ เอ่อ archer หนึ่งร้อย ครับผม โอเค สถานที่รบคือคูเซดครับผม เมืองคูเซดนะฮะ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งครับ บอกว่าอยากเห็นสงครามเยรูซาเล็มแล้วก็ทอยใช่ไหม โอเค จัดไปผมมาแน่นอนครับ ทอยกับเยรูซาเล็มเนี่ย โอเค ในศึกนี้กดลุย ไป ปั๊บ เอาแล้วครับ ตอนนี้ซอมบี้วิ่งใส่สปาร์ต้า สปาร์ต้านี่วิ่งออกมาก่อนเลยนะฮะ ออกมาจากข้างหลังของธนูนะฮะ ธนูยิงใส่ไปแล้วครับ ตอนนี้ อือหือ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะกดแบบ slow motion ดีไหม ไม่กดดีกว่า <laughs> อยากอยากเห็นไง อยากเห็นไงว่ามันจะตายเยอะหรือเปล่านะฮะ แต่ก็มีตายไปแล้วนะฮะบางส่วนนะครับ ตอนนี้สปาร์ต้าวิ่งใส่แบบไม่คิดชีวิตเลยนะฮะ ถ้าเราไม่ได้เปรียบแบบสปาร์ต้า เราจะออกแนวแบบว่าเป็นสงครามยุคเอ่อเทพเจ้าดีกว่านะฮะ ระหว่างสงครามของกองทัพของของเอลิสนะฮะปะทะกับสงครามของเฮดิสนะครับผม ทหารจากนรกครับผมเฮดิสนะฮะ ตอนนี้ทหารของเฮดิสนี่เรียกได้ว่าตบทหารสปาร์ตาตายไปที่เห็นตอนนี้สองตัวแล้วนะฮะ ทหารจากกรีกเองนะฮะ ฝ่ายซุดเองก็แบบไม่ยอมครับผม ยิงเอาธนูยิงใส่มาเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะกดแบบว่าโคตร slow motion กันนะครับในตอนนี้ โอเควืบวืบนี่ slow แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะ slow ให้น้อยกว่านี้ครับผม จะเห็นว่าธนูนี่ธนูนี่เป็นดอกๆเลยนะครับ โอ้โหดบบทเลยไปครับผม ตอนนี้โอ้โหธนูวิ่งยิงใส่ยิงใส่ไม่เห็นนะครับว่าจะลอยไปไหนครับ กด speed เหมือนเดิมดีกว่าผมว่า <laughs> โอเค อ่า แต่ดูท่าทางแล้วเนี่ยสปาร์ตาไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะฮะ แต่ทางซอมบี้เองก็มีกำลังพลที่ขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าตบสปาร์ตาตายเนี่ยฮะเอ่อสปาร์ตาจะกลายเป็นซอมบี้ แต่สปาร์ตาเองอย่างที่เห็นครับผมไม่ยอมง่ายๆฮะ ไม่อยากให้แนวตัวเองแตกครับผมเพื่อจะป้องกันเมืองครูเสดเอาไว้นะครับในตอนนี้ อ่า โอเค ตอนนี้แต่แต่รู้สึกว่าสปาร์ตาจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยกำลังพลซอมบี้ที่เยอะจัดนะครับผมทำให้กำลังพลสปาร์ตาเนี่ยอ่อนแอลงอย่างมากนะฮะ แล้วก็เนื่องด้วยแนวรบที่ไม่มีประสิทธิภาพนะฮะทำให้สปาร์ตาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในที่สุดครับผมอ่าซอมบี้เป็นฝ่ายได้ใช้แน่ๆครับในในศึกนี้ ทางพลธนูเองก็ยิงใส่แบบไม่หยุดยั้งนะฮะ นี่ขนาดสปาร์ตาออกมาไม่หมดนะครับเนี่ย ก็นะ นี่ขนาดยังมีอยู่ข้างหลังนะครับ สปาร์ตาบอกว่าขอซ่อนหลังพลธนูหน่อยนะครับ ตอนนี้พลธนูยิงใส่ทหารเอ่อซอมบี้แบบไม่คิดชีวิตนะครับ ตอนนี้ผมจะกด slow motion ในช็อตนี้ดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ โอ้โห โอ้โห เอาใหม่ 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 ปั๊บ ฟึบ โอเคพลธนูยิงใส่พลธนูยิงใส่ได้ slow motion มากนะครับวืบมัน slow นานไป <laughs> คูณศูนย์ไอ้บ้า โอเค เอาใหม่ครับ ตอนนี้ ฟึบฟึบฟึบยิงไปแล้วนะฮะ ดูดอกนี้จะไปไหน เอาหายไปเลยกับตาครับ เจอสามเหลี่ยมเมอร์ดาวให้นะครับตรงนี้ โอเค พลทหารซอมบี้นี่วิ่งขึ้นมาแบบไม่คิดชีวิตไม่คิดชีวิตแล้วนะฮะตอนนี้เพราะว่าไม่มีชีวิตอยู่ในร่างกายแล้วนะฮะเนื่องจากจะเป็นซอมบี้ที่รักแคนนะฮะถึงจะมีชีวิตกลับมาใหม่อีกครั้งนะครับผมตอนนี้โอ้โหซอมบี้นี่ตบเข้ามาถึงแนวหลังนะฮะทำให้กองทัพกรีกนะฮะโอ้ยพ่ายแพ้ไปในที่สุดนะครับผมสปาร์ตาหรือว่ากองทัพแห่งเอลิสเองก็ไม่สามารถสู้ได้นะครับผม <laughs> โอเค ดูจากทรงแล้วนะฮะฝ่ายกรีกเป็นฝ่ายแพ้ไปให้ซอมบี้นะครับผมนะคอมเมนต์ของคุณ เอ็ม วาย โอ ที วี ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะฮะโอเคจบไปแล้วครับผมโดยชัยชนะของซอมบี้นั่นเองอ่ะต่อมาครับผม ต่อมาเป็นเอ่ออีเวนต์สุดท้ายแล้วนะฮะของคุณบอนบอนเขาบอกว่าอยากเห็นทหารสงครามโลกครับผมสู้กับกองธนูอย่างละห้าร้อยอ่าในเมื่ออยากเห็นอย่างนั้นผมจะจัดพื้นที่นี้ให้เลยครับ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยบนเขานี่เลย ทหารสงครามโลก วี เอส Medium War กองธนู อย่างละห้าร้อยเอาแบบ basic basic พื้นฐานไปเลยนะฮะ มาดูกันครับว่าจะใครจะชนะนะครับผมปั๊บ แล้วก็ปั๊บ มาหันหน้าหากันด้วยอ่าเป็นไงล่ะ อ่าอยู่กันคนละฝั่งเลยนะตอนนี้ไม่รู้ว่าใครยิงใครถึงก่อนนะ อ่า ยู เอส Soldier วี เอส กองธนูลุยอย่างละห้าร้อยครับผม อืม โอเคเฮ้ยแต่อันเนี้ยน่าสนใจนะผมอยากรู้เหมือนกันว่าระหว่างธนูกับปืนเนี่ยอันไหนมันจะยิงได้ระยะและไกลกว่ากันแต่ดูท่าทางแล้วผมว่าธนูอ่ะมันมีแรงง้างใช่ไหม น่าจะไกลกว่านะเออ แล้วก็น่าจะยิงอาจจะยิงช้ากว่าฮะแต่ ระยะผมว่าน่าจะได้กว่ากองปืนนะ โอเคแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอ่อออกแบบมายังไงนะครับผม มาแล้วเอ้ยพลธนูได้เปรียบเนี่ยเพราะอยู่อยู่บนเดิน อ่ามาแล้วครับตอนนี้ข้างล่างเป็น ยู เอส Soldier นะครับทหารสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นพลธนูโอเค แมตช์เนี้ยช็อตเนี้ยเหมาะสุดกด เค ลุย อ่าทุกคนวิ่งใส่กันนะฮะตอนนี้ดูท่าทางแล้วพลธนูก็พล ยู เอส Soldier กำลังวิ่งเข้าหากันอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปเล่นเป็น ยู เอส Soldier หน่อยนะฮะสักคนหนึ่งแล้วกันปรับ มาแล้ว โอ้ยิงใส่เขากันก่อนนะฮะตอนนี้ ยิงใส่เขานะครับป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 รับเป็น ยู เอส Thompson นะฮะปืน อ่าโอเคยิงใส่ใครไม่รู้เลย <laughs> เจอแต่เขานะฮะแล้วฝ่ายอ่าทาง Archer นะฮะ ก็น่ายิงมันยิงใส่เขากัน <laughs> ไม่ยิงใส่เขากันครับมันไม่ออกมาโดนเฮ้ยแต่ ระยะนี่ ยู เอส Soldier ได้เปรียบนะงั้นผมต้องปรับระยะว่ะคุณผู้ชมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงผลของสงคราม ผลสงครามน่าจะเป็น ดูทรงแล้วน่าเป็น ยู เอส หรือเปล่า ต้องเอาขยับมาหน่อยครับผมตรงนี้อ่ะ ลุย อย่างละห้าร้อยนะฮะ เมื่อกี้มันติดเขามันติดเนินเกินไปฮะผมนึกว่ามันจะอันนี้ได้จริงๆช็อตเมื่อกี้ถ้าธนูมันยิงขึ้นฟ้าแล้วแบบว่าเล่นลูกโค้งหน่อยเออ มันก็ชนะนะนะเพราะว่า ยู เอส Soldier ยิงติดเขา แต่ทีนี้มันก็ซื่อเกิน ก็เลยเป็นอย่างนั้นครับ อืม โอเค อย่างละห้าร้อย ลุย มุมนี้ดูมุมนี้ ยู เอส Soldier นี่แทบไม่ต้องขยับเลยนะครับ โอ้โห ยิงกันหน้าละลื่นเลยครับผมตอนนี้ เอาแล้ว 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 มันยิงเหมือนแบบเป็นสายฝนเลยนะ โดด โอ้โห นั่นไงผมว่าแล้วครับ Archer แทบไม่ได้ทำอะไรเลยอะ โอเค ยู เอส Soldier ชนะ เดี๋ยวดูสกอร์ดิมันฆ่าใครได้ไหมโอเค เอา Archer kill ไปหนึ่งตัวครับผม <laughs> อ่ะ ก็ขอบคุณมากครับผม งั้น part นี้ผมขอตัด part เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ ส่วนเอ่อผิดพลาดตรงไหนเนี่ยผมก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับผม เรื่อง เรื่องไหนก็ตามเนี่ย ถ้าผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะฮะ กดไลค์ แล้วก็กด subscribe ไว้นะครับ เชื่อเถอะครับว่าหนึ่งไลค์เนี่ยทำให้ผมมีกำลังใจทำแน่นอนครับผม อยากทำต่อเรื่อยๆนะ ส่วนพวกคอมเมนต์ที่ผมไม่ได้หยิบยกมาทำผมต้องขอโทษจริงๆนะฮะ ใจจริงๆผมอยากเอ่อทำให้หมดอะแต่ผมแบบไม่ไหวจริงๆ <laughs> มันเยอะเกินไปโอเคไหมเดี๋ยวผมจะพยายามทยอยทำออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่กันเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากที่เข้ารับชมรับฟังกันมา ขอบคุณมาก บ๊ายบายครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับผม ไปแล้ว